กระทรวงการคลังเคาะวันประกาศผลบัตรคนจนรอบใหม่ รายเก่าคืบหน้าเงิน หนึ่งพัน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ข่าวสารในวันนี้นะคะก็แน่นอนนะคะเกาะติดสำหรับการเคาะวันประกาศผลนะคะสำหรับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันพร้อมกับเงินรายเก่าทุกท่านนะคะ ที่เตรียมรอรับเงินกันได้เลยนะคะสำหรับเงิน หนึ่งพัน ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ข่าวสารในวันนี้นะคะ เพิ่มการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสำหรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งก็เป็นรอบใหม่ที่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ จะใช้สิทธิกันในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วนะคะ เริ่มใช้งานวันแรก แต่ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็รอทางกระทรวงการคลังนะคะเคาะวันประกาศผลผู้ผ่านสิทธินะคะ ซึ่งในส่วนของการเคาะวันประกาศผลนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็มีการเตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอรอมอคอยติดตามข่าวสารกันไว้นะคะ จะประกาศเมื่อไหร่นะคะสำหรับผู้ผ่านสิทธิ ซึ่งณตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัตินั่นเองค่ะจำนวนนะคะผู้ที่ผ่านเข้ามามีสถานะสมบูรณ์นะคะ ก็มีทั้งสิ้น สิบเก้า ล้านกว่าคนเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็แน่นอนนะคะไม่ได้ผ่านสิทธิทั้งหมดนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะรอฟังนะคะว่าใครจะผ่านสิทธินะคะสำหรับใครที่ผ่านนะคะ ก็เตรียมบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดรุ่นใหม่นะคะ เพื่อยืนยันตัวตนก็รับสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ผ่านนะคะ ก็ยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอคอยนะคะ การประกาศผลนะคะ อย่าพลาดเลยทีเดียวคอยเกาะติดกันไว้ทางกระทรวงการคลังก็แจ้งและยืนยันแล้วว่าจะประกาศภายในเดือนมกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะไปเดือนมกราคมนี้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ในส่วนของรอบใหม่นั้นนะคะ ก็มีข่าวดีนะคะว่าจะมีการเพิ่มวงเงินนะคะในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้สำหรับวงเงินนั้นต้องรอทางกระทรวงการคลังชี้แจงวงเงินที่จะใช้นะคะสำหรับรอบใหม่นะคะ ได้รับอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดิการช่วยเหลือมีอะไรบ้างค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะใช้บัตรประจำตัวประชาชนของเรานี่นะคะ ใช้แทนบัตรคนจนนะคะ ซึ่งก็สะดวกสบายเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะวันนี้นะคะทางช่องก็มาแจ้งนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือนะคะ รายเก่านะคะที่จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ เตรียมโอนให้แล้วในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกรมบัญชีกลางก็โอนให้เป็นจำนวนเงิน แปดร้อย นะคะ และทางรัฐบาลเพิ่มให้อีก สองร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ ในส่วนของเงิน สองร้อย นะคะ จะโอนเข้าบัตรคนจนนะคะ ซึ่งก็เป็นพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับเบี้ยผู้พิการนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นรายการสุดท้ายแล้วในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมรอรับเงินกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ